สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปของอาจารย์ให้รวยนะครับ สรุปผลฮานอยรวมนะครับของวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับผม 2568 นะครับ อาจารย์ให้รวยนะครับผมวางให้นะครับ วางแนวทางให้ 10 วันแล้วนะครับ เข้าดีทุกวันนะครับ อย่างวันนี้ก็นะครับเข้าทุกหุ้นเลยครับผมนะครับบนล่างบนล่างนะครับผมนะครับ ขอให้เข้าวันนี้ทุกวันนะครับผม เมื่อ FC เข้ามาชมมาเห็นคลิปแล้วจะได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับผมมาดูครับผม อาจารย์ให้รวยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องมาดูคำเตือนก่อนครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปและดูแนวทางกันเลยครับ อาจารย์ให้รวยวางรูดหุ้นรอบโลกไว้ 1 กับ 2 นะครับผมนะครับ1ไม่มานะครับผม1ไม่มานะครับ2ครับ2เข้าไปที่1ครั้ง 2 ครั้งครับผม2เข้า2ครั้งนะครับเท่ากับหุ้นรอบโลกเข้ารูดฮานอยนะครับผม2ครั้งครับผมนะครับตรงนี้28เข้าตัวเน้นนะครับผมของอาจารย์ให้รวยนะครับตรงนี้มาดูครับผม มัดรวมฮานอยนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ ผมวางรูดไว้2กับ4 2มา2ครั้งนะครับ เราเช็คไปแล้ว2นะครับ4ครับผม1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง1 2 3 4มา3ครั้งนะครับผม ครับผม เท่ากับ 5 ครั้งนะครับผม นี่ครับผม ตัวหุ้นนี้ตัวรูดนี้ก็เป็นนะครับผม เป็นการนำทางวิถีนำทางว่า ตัวเลขมันจะมาทางไหนนะครับผม นะครับ ก็นี่เข้าไป 5 ครั้งก็ป้องกันความเสี่ยงได้มากครับผม แต่ที่อยากให้โฟกัสอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องตัวเจาะกับที่ขีดเส้นใต้นะครับผมพยายามทำสถิติเทียบไว้กับของเลขข้างราชด้วยนะครับผมแล้วจึงนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่น นะครับแต่ถ้ามั่นใจส่วนของเลขนาคราชกับ ท่านอาจารย์ให้รวยก็นำสองสำนัก ที่พูดมานี้นะครับผมนำไปทำสถิตินะครับผมอย่างวันนี้นะครับผมตัวเน้น ของ อาจารย์ให้รวยก็เข้าไป2คู่เจาะนะครับผมนะครับตัวเน้นนะครับผมแต่คู่เจาะนั้นเข้าไปทั้งหมด4ครั้งนะครับเฉพาะฮานอย นะครับเรามาเข้าคู่เน้นของหุ้นรอบโลกอีก1ครั้งนะครับผมฮานอย นะครับ ของเลขราชก็เข้าไป3คู่เจาะนะครับคู่เจาะคู่เน้นนะครับ ถ้าเฉพาะคู่เจาะคู่เน้นระหว่าง2อาจารย์นี้เข้าไปทั้งหมด6คู่เจาะนะครับผมคู่เจาะคู่เน้น นะครับ เลขราชพูดเป็นแนวทางนะครับผมเพราะฉะนั้น ทำสถิติดูนะครับผมเป็นยังไงนะครับ มาดูครับผม ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก76390ครับผม เข้าไปที่09ครับผม ล่างครับผม เข้าที่หุ้นรอบโลกนะครับผม ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก75504เข้ามาที่ฮานอยนะครับผม0440นะครับผมนะครับ เข้าล่าง ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก44520ครับผมก็ไปเข้าคู่เจาะคู่เน้น45นะครับบนนะครับฮานอยนะครับผม ดีใจ FC ด้วยครับผมและเข้า20นะครับคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม นะครับผม ฮานอยครับผม ดีใจครับผมดีใจด้วยนะครับผมแตกบนล่างเข้าคู่เจาะคู่เน้นด้วยนะครับผมของอาจารย์ให้รวยนะครับ ดูต่อครับผมฮานอยปกติผลที่ออก10407นะครับผม นะครับผมก็เข้า0440ตรงนี้ครับบนนะครับผม เข้า07หุ้นรอบโลกตรงนี้ครับผมนะครับ ผมดีใจด้วยครับผมบนล่างเลยนะครับผม VP ครับผมผลที่ออก38728นะครับผม ก็เข้า87 VP เข้า87 VP หุ้นรอบโลกบนนะครับ แล้วก็เข้า28นะครับผมล่างนะครับ VP นะครับตัวเน้นตัวเจาะของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ ผม ก็10วันนะครับผมเข้าดีทุกวันครับผมของอาจารย์ให้รวยนะครับผม นะครับ ต้องกล่าวคำ ว่าขอขอบคุณขอบใจท่านอาจารย์ให้รวยครับผมที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องเลขราชนะครับนำมาเสนอให้กับ FC นะครับผม มาดูครับผมวันที่10นะครับ11นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมวางตัวไหนไว้นะครับ11แล้วนะครับผม อให้รวยนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยบอกว่านะครับผม เดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับผม จะลงคลิปนะครับผม รัฐบาลไทยให้นะครับผมนะครับ เพราะว่ารัฐบาลไทยนั้นนะครับผมท่านบอกว่า สูตรมันเยอะ นะครับคัดเอาตัวมาลงให้ดูเลยนะครับผม12คู่เจาะบนล่างนะครับผมต้องรอชมครับว่าจะออกมารูปแบบไหนนะครับ อาจารย์ให้รวยนะครับวันที่23 กพ. 68ครับผม นะครับ มัดรวมหุ้นรอบโลกนะครับผม หุ้น รอบโลก นะครับ อาจารย์วางไว้ที่นะครับผม อาจารย์วางไว้ที่9กับ9กับ0นะครับผม คู่เจาะก็มี89 80 81 82 83 90 91 92 93 01ครับ 02 12 03 13 23ครับ มัดรวม ฮานอยครับผม มัดรวมฮานอย ท่านอาจารย์วางรูดไว้ 6 กับ 7 ครับผม นะครับ ตัวเจาะก็มี 5 6 5 7 5 1 5 0 59 ครับผม นะครับ 6 7 6 1 6 0 6 9 นะครับผม 71 ครับผม 70 79 10 19 09 ครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP ครับผม มาดูท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม ท่านเน้นไปที่นะครับผมหุ้นโลกโลก 8283 9293 0323 0323 นะครับ หุ้นโลกโลกนะครับ ส่วนฮานอยท่านเน้นไปที่ 5750 6769 7909 เอาละครับผม นะครับ ก็ครบแล้วนะครับผมฮานอยวันนี้นะครับผม ของพรุ่งนี้นะครับผม ก็มีของ เลขนาคราชก็ทำไปแล้วนะครับผมอาจารย์ให้รวยท่านก็ส่งมาเร็วนะครับผมเพราะเลขราชบอกว่าจะปล่อยคลิปเร็วทุกวันนะครับหลังจาก ได้ผลมาแล้วนะครับผม ต้องขอขอบคุณขอบใจท่านอาจารย์ให้รวยครับผม นะครับ ท้ายนี้นะครับผมขอ อวยพรให้ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับผมรวยรวย รวยรวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ